อ้าวสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชเลยนะครับนี่มาอยู่ใต้ต้นไม้นี่ครับเดี๋ยวจะพามาดูที่ข้างหลังอยู่ที่ห้วยกระเจานะใกล้ๆแหล่งน้ำพุโซดาที่เขาดังเมื่อปี 2 ปีที่แล้วนะครับเนี่ยแปลงเนี้ยเดี๋ยวผมคอให้คุยกับเจ้าของเลย แปลงเนี้ยไร่ละ 230,000ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีโหภูเขาล้อมรอบเลย แต่วันนี้ดูท้องฟ้าดิครับ ไม่มีเมฆเลยอากาศสดใสผิดปกตินะครับ สดใสจนแบบไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เพราะมันร้อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนไปดูว่ามันเป็นไงบ้าง นี่เดี๋ยวไปดูกันครับ หนีกันไปไหนนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ เห็นวิวหุบเขาไหม นี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะวิดีโอโทรคอหาเจ้าของดีกว่า นี่ ชื่อของคุณเจี๊ยบ อยู่ที่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี8ไร่3งานโดยเฉลี่ยนะไร่ละ 230,000นะครับไร่ละ 230,000นะครับ อันนี้นะครับนี่บรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ4เกือบ50 เมตรแล้วกันนะผมจับแล้วนะ อันนี้คืออย่างนี้อธิบายก่อนนะครับ แปลงนี้นะห่างจาก ตัวอำเภอแล้วกันตัวอำเภอห้วยกระเจาเนี่ยประมาณ10 กิโลตัวอำเภอนะ10 กิโลแหล่งน้ำพุโซดาที่เขาดังๆเนี่ยประมาณเกือบ20 กิโลแปลงที่ผมพูดถึงนี่คือแปลงที่เขาเพิ่งไถไว้ไอ้ที่มีมันสำปะหลังไม่ใช่ยันข้างหลังนู่นตรงนู้นเขากำลังสร้างบ้านเนี่ยกว้างๆอยู่เหมือนกันนะครับนี่มีวิวหุบเขาด้วย ข้อเสียแปลงนี้คือน้ำไม่มีไฟไม่มีถนนไม่ดีอยู่ประมาณสัก300 เมตร เห็นผมจอดรถไหมเนี่ยให้ดูก่อน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนี่เดี๋ยวให้ดูเบอร์เจ้าของแล้วเอาไปคุยกันเลยครับแป๊บหนึ่งป้ายนี่เมื่อวานฝนตกหนัก ดินเปียกหมดเลยอ่ะนี่ให้ดูถนนก่อน น้ำไม่มีไฟไม่มีนะครับ ถนนเนี่ยผมลงจากลาดยางมาประมาณสัก100 เมตร หลังรถผมไปหน่อยเดียวก็เป็นลาดยางแล้วนะเลี้ยวจากเส้นอู่ทองบ่อพลอยเข้ามาประมาณ9 กิโล อำเภออู่ทองสุพรรณอยู่ตรงนี้อำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรีอยู่ตรงนี้ เอาห้วยกระเจาก็เลยไปหน่อยนึงแต่ผมเลี้ยวเข้ามานี่ไปเลยเป็นที่มาที่ไปนะครับสำหรับแปลงนี้8ไร่3งาน เดี๋ยวไปดูโฉนดกันก่อนดีกว่านี่คุณเจี๊ยบป้ายมันล้มเพราะว่าเมื่อวันก่อนมายังดีอยู่เลยนี่ลมมันพัดเบอร์คุณเจี๊ยบนะ 0875527624 0875527624 คุณเจี๊ยบนะแปลงนี้เจ้าของขายเองเลยนะครับเป็นราคาคุณเจี๊ยบทั้งหมดเลยเดี๋ยวให้ดูโฉนดก่อนที่จะโทรหาเจ้าของนะจริงๆวันนี้ผมอยากให้คุณเจี๊ยบกลับมาด้วยแต่ก็อยู่กรุงเทพนะครับ ถนนทางนู้นคือทิศตะวันออกนะตรงนู้นคือทิศตะวันออกข้างๆมีถนนด้วยนะนี่ เดี๋ยวผมต้องไปหาในร่มให้ท่านดูไงดูอย่างนี้ท่านจะงงเดี๋ยวไปเปิดโฉนดให้ดูนะครับ นี่คือถนนนะ เป็นถนนดินนะเนี่ย เห็นไหมด้านข้างนี้คือถนนดิน อ่ะไปเปิดโฉนดดูก่อน จะได้ไม่งงกันครับ ปึ๊บ อ่ะไป น้ำไม่เคยท่วมนะครับแถวนี้น้ำไม่เคยท่วมเจ้าของขายเพราะว่าไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับอยู่กรุงเทพครับ ต้องหาในร่มเนี่ยที่ทำงานผมโต๊ะทำงานผมก็อยู่ตามใต้ต้นไม้นี่แหละครับ ไม่งั้นมองไม่เห็นกันเลยอ่ะเนาะ นี่มาอาศัยดูก่อน เห็นไหม เดี๋ยว ให้ดูรูปโฉนดก่อนย้อนแสงเนี่ยมันจะพยายาม ซูมให้เห็น เนี่ย อาจจะเห็นลางๆนิดนึง นะครับ เห็นไหมฮะ เผื่อใคร search โฉนดเป็นก็ลองไปดูแล้วกันเนี่ยเลขที่ ดูยากจังเลยเลขที่โฉนด531นะ5351 5351มันมองเห็นยากครับมันอยู่กลางแดด5351นะครับเลขที่โฉนดนะครับ8ไร่นะครับประมาณ8ไร่3งานแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดคร่าวๆขอบเขตง่ายๆเลยนะครับ เห็นอ้อยเขาไหม อ้อยเขาอะเราชนอ้อยเขาแล้วก็มาเรื่อยเลยนะครับเป็นดินร่วนปนทรายนะแล้วก็มาตรงนี้ นี่ยันชนตรงป้ายนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวโทรหาคุณเจี๊ยบกัน แล้วเรามาอยู่ในร่มกัน <laughs> หน้ากว้างนี่ก็ประมาณ50 เมตรนะอันนี้คือหน้ากว้างนะ เนี่ยอันนี้คือหน้ากว้างนะครับอันนู้นคือหน้าลึกหน้าลึกก็ลึกไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวโทรหาคุณเจี๊ยบก่อน จะได้อยากให้ท่านได้คุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวกดเบอร์ก่อนนะครับ อะไรล่ะว่ากันไปเลยทีละตัว เดี๋ยวนะ 087 5527 624คือบางทีผมก็อยากให้เห็นท่านเห็นหน้าจอกล้องอะไรต่างๆมันจะเห็นลำบากอะนะ มันย้อนแสง เดี๋ยวขออนุญาตไปในร่มนะครับภูเขาห้อมล้อมนะครับ อันนี้ตัวจริงนะ <laughs> ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณเจี๊ยบนะครับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่หน้าที่ผมทำคลิปอยู่รีวิวอยู่ตอนนี้ผม ทำคลิปวิดีโออยู่เลยขออนุญาตเปิดโฟนเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับอันนี้เป็นเบอร์พี่คุณเจี๊ยบโดยตรงเลยเนาะ
ใช่ค่ะเบอร์โดยตรงเลยค่ะ
ครับก็คือถ้ามีใครสนใจเนี่ยนะครับก็เลยอยากให้โทรหาคุณเจี๊ยบโดยตรงเลยกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มัน 8 ไร่ 3 งานเท่าไหร่นะฮะ
8 ไร่ 3 งานกับอีก18 ตารางวาค่ะ
ครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ
ค่ะโฉนดคุดแดงค่ะ
ครับที่เราขายอยู่นี่ไร่ละ 230,000
ใช่ค่ะ230,000
ครับอยู่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับผมตอนนี้คุณเจี๊ยบส่วนใหญ่พักอยู่ที่ไหนอะครับ
ออกก็ไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกับกาญนะคะ
ครับทีนี้ถ้าเกิดมีท่านผู้ชมหรือคนที่สนใจนี่คือโทรหาได้เลย
ไได้เลยค่ะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
แล้วส่วนใหญ่จะสะดวกนัดชมเวลาไหนอะเสาร์อาทิตย์หรือยังไงอะครับ
ขอได้ทุกวันนะแต่ขอให้บอกให้แจ้งล่วงหน้าก่อนวันหนึ่ง
ขอล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
เหตุผลในการขายนี่เพราะอะไรนะครับ
ก็คือ จะใช้หนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำบุญกับคุณบอยส่วนหนึ่งแล้วก็แล้วเงินที่เหลือคือจะกลับจะย้ายคือจะพาแม่กลับไปอยู่บ้านที่กาญ
ครับ ครับ
จะไปปลูกบ้านให้แม่แล้วก็กลับไปทำไร่ทำสวนอะไรของเราไป
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีคนสนใจยังไงก็ให้โทรไปเบอร์โดยตรงกับคุณเจี๊ยบเลยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับ มีอะไรฝากถึงผมทำคลิปเนี่ยมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมหรือคนที่สนใจจะซื้อไหมครับ
อ๋อก็อยากจะ ชวนร่วมกันมาทำบุญนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับ ครับครับก็เอาใจช่วยขอให้ขายได้ไวๆนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตวางสายแล้วทำคลิปต่อนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ท่านจำเสียงไว้นะครับไม่ใช่เสียงนอมินีไม่ใช่เสียงตัวปลอมนะเวลาท่านโทรหาคุณเจี๊ยบเบอร์ที่ผมให้ก็ลองเทียบเสียงดูกับคลิปนี้แล้วกันนะครับตัวจริงเสียงจริงเสียงจริงนะครับที่คุณเจี๊ยบบอกว่าจะทำบุญเหตุผลคือแปลงนี้ผมมาทำให้ฟรีมารีวิวให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายคือคิดเงินเอาง่ายๆเลยขายได้ขอค่าตัวแต่ค่าตัวเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ผมไม่เอาเข้ากระเป๋านะครับผมจะไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีไปสร้างอุทยานพญานาคอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมเลยมีโครงการว่าช่วยออกรีวิวให้นะครับค่าตัวรับนะแต่ไม่เข้ากระเป๋ามาสร้างบุญกันนะครับผู้ขายหลายคนก็อยากขายกันนะจะได้สร้างบุญนะครับผู้ซื้อหลายคนก็มาซื้อกันจะได้สร้างบุญนะครับข้อเสียแปลงนี้บอกไปแล้วว่ามันเข้ามาจากถนนเนี่ยประมาณ200 เมตรแล้วกันจากลาดยางลงมาข้อที่1ข้อเสียนะ2น้ำไม่มี3ประปาไม่มีนะหุบเขาห้อมล้อมมาปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรอะไรได้หลายอย่างนะครับแถวนี้นะแต่แถวนี้ส่วนใหญ่เขาปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกอะไรกันอย่างนี้นะครับนี่ดูขอบเขต ฝนมันตกเมื่อคืนเมื่อวันก่อนผมก็ผ่านแถวนี้นะครับ เมื่อวันก่อนมันไม่ตกป้ายถึงล้มไงนะครับ เนี่ยขอบเขตเราอยู่ตรงนี้ 230,000ก็ยังไงชอบไม่ชอบลองโทรหาคุณเจี๊ยบดูนะครับโทรคุยกับแกดูก่อนนะครับ แต่ยังไปต่อรองนะไม่ใช่ว่าเจอเสียงปุ๊บโทรคุยกันปุ๊บต่อรองราคานะครับให้มาชมกันก่อนนะครับ เนี่ยขอบเขตนะ ยันด้านท้ายเลยนะครับ ไปถึงป้าย มันจะเป็นแนวนี้ไปนะครับแนวลึกตรงนี้ไปนะครับ ผมอยากให้ท่านเห็นหลายๆอย่างไงที่ผมเปิดหน้าจอแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นที่ผมบอกนะจากกรุงเทพ123กิโลนะผมจับจากตรงนี้ไปเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ123กิโลจับจากตรงนี้ไป ที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจา9กิโลกว่าๆไปแหล่งน้ำพุโซดาที่ดังๆเนี่ยประมาณสัก 18-19 กิโลนะครับ ผมบอกไปแล้วสูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ประมาณเกือบ50 เมตรนะครับ ทิศตะวันออกอยู่ทางนู้นอันนี้คือถนนสาธารณะเลยนะลองโทรหาคุณเจี๊ยบลอง add ไลน์กับคุณเจี๊ยบดูนะลองขอโฉนดดูนะครับ พิกัดผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงอะนะคือมาเลี้ยวมาเส้นจากที่ผมมานะเส้น อู่ทองสุพรรณเนี่ยไปที่อำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรีนะครับแล้ว เลยมานิดนึงนะครับ เรียกวัดวังยางหรืออะไรไม่รู้แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา8 กิโล9 กิโลก็ถึงนะครับ เนี่ย ซื้อเก็บไว้ได้ถ้าแบ่งขายก็ลองคุยกับคุณเจี๊ยบดูนะแต่แบ่งเนี่ยผมแนะนำนะมัน8 ไร่กว่าเนี่ย8 ไร่ 3 งานเนี่ยถ้าแบ่งก็คงจะแบ่ง4 4อ่ะ4 4นะครับ4 4แบ่งกว่านี้ไม่ไหวแล้วมันจะผอมไม่สวยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเป็นอีกหนึ่งสื่อแล้วกันนะที่ผมทำนะครับใครช่วงนี้ใครจะให้ผมช่วยขายที่ให้ก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ เบอร์คุณเจี๊ยบอีกรอบหนึ่ง 0875527624 นะครับเจ้าของขายเองนะ นี่แล้วก็เข้าไปตรงนี้เดินดูสักหน่อยแล้วกันไหนๆมาแล้วไม่ได้มาบ่อยนะครับ จริงๆวันนี้ผมจะไปนครสวรรค์นะครับที่มันมีคิวด่วนเข้ามาก็เลยเอามาเมืองกาญก่อนนะครับห้วยกระเจานี่สมัยก่อนใครเป็น FC นี่คงจำได้มา2 ปีที่แล้วมา กวาดเรียบ <laughs> กวาดเรียบคือขายไปเยอะแล้วนะครับ ช่วงหลังไม่ค่อยได้มาครับ ไปที่อำเภออื่นจังหวัดอื่นนะครับ ตรงนี้ก็สาธารณะนะมันมีสาธารณะ2ด้านนะครับแต่ด้านนี้รู้สึกจะไม่เยอะนะครับ แถวนี้เขาปลูกมันกันนะปลูกคือง่ายๆมันสำปะหลังก็อ้อยเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องใช้น้ำเยอะปลูกแล้วลืมอ่ะปลูกทิ้งปลูกขว้างอ่ะพูดง่ายๆนะแต่ก็ต้องดูแลนะคือปลูกแล้วลืมไม่ต้องดูแลอะไรมาก อดีตตรงนี้ก็คือก็เป็นไร่อ้อยนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ปลูกแล้วดูภูเขาดิ บ้านคนระหว่างทางนี้แถวนี้ระหว่างขับรถมานี่ มีเขาเลี้ยงฟาร์มไก่กันบ้างนะไม่เกี่ยวกับเรานะหมายถึงว่าระหว่างทางนะครับเดี๋ยวจะตกอกตกใจนะครับมีบ้างนะครับ เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ มันไปอีกนะมันไปอีกนะครับ อย่านู่นอ่ะอย่านู่นเลย นะครับไม่ใช่ตรงนี้นะเลยไปอีกหน่อยนึงนะครับ อ่ะโอเคผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ฝากไว้แล้วกันเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขใครชมคลิปบอยเศรษฐีนาคราชก็ขอให้เป็นเศรษฐีสมดังใจทุกประการถูกหวยรางวัลที่1ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง ใคร ว่าแปลงนี้สวย หรือให้กำลังใจกันพิมพ์เลข999ให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยใครชมยังจบจะรู้ว่าให้พิมพ์นะครับบางทีบางคนชม2นาทีเงี้ยอาจจะไม่รู้คลิปนี้ใช้เวลา10กว่านาที อ่ะโชคดีมีความสุขนะครับผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วอย่าลืมนะครับแปลงไหนที่ผมให้เบอร์เจ้าของไว้ลองโทรไปคุยกันก่อนแล้วกันเนาะ ครับสวัสดีครับโชคดีมีความสุขครับไปแล้ว